สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรมตัดต่อวิดีโอที่ดีและฟรีอีกหนึ่งโปรแกรมนะครับ โปรแกรมนี้มีชื่อว่า วี เอ็น นะครับ ชื่อโปรแกรมชื่อว่า วี เอ็น ซึ่งเป็นโปรแกรมที่สามารถใช้ได้ทั้งอุปกรณ์ของ Apple นั่นคือ iPhone iPad หรือจะเป็นมือถือ Android แท็บเล็ต Android ก็ได้นะครับ โปรแกรมนี้สามารถใช้ได้ทั้งสองค่ายนะครับ ดียังไงเราไปลองใช้กันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คุณครูสามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ App Store นะครับ พิมพ์ค้นหาคำว่า วี เอ็น ก็จะเจอเลยนะครับ วี เอ็น แบบนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าเป็น VN Video Editor นะครับ อันอันฝั่งฝั่งขวามือนี้นะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็เปิดใช้งานได้เลยนะครับ แต่ทีนี้ก่อนที่เราจะเริ่มตัดต่อวิดีโอ เราจะต้องมีทรัพยากรที่พร้อมซะก่อนนะครับ ซึ่งผมได้เตรียมเป็นรูปภาพนะครับ รูปภาพนี้ผมจะใช้เป็นแบนเนอร์นะครับ แล้วก็จะมีเป็นคลิปที่ผมสอนนักเรียนอยู่นะครับ เป็นคลิปวิดีโอนะครับ ก็จะมีเป็นคลิปที่ผมพูดบรรยายเนื้อหาให้นักเรียนฟังนะครับ เพราะว่าผมกำลังจะทำสื่อนะครับ ในการสอนนักเรียน โอเค เมื่อมีทรัพยากรพร้อมแบบนี้แล้วนะครับ เราเปิดโปรแกรม วี เอ็น ขึ้นมาเลยโอเคนะครับ นี่คือหน้าตาของโปรแกรม วี เอ็น นะครับ จะต้องดูโฆษณาก่อนนิดนึงนะครับ ซึ่งมันเป็นโปรแกรมฟรีนะครับ เขาก็จะได้เงินจากค่าโฆษณาตรงนี้นะครับ ด้านนี้นะครับ คุณครูจะเห็นว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนเนี่ย ผมมีคลิปวิดีโอค้างไว้อยู่นะครับ ถ้าคุณครูเปิดมาแล้วของคุณครูมีไม่เหมือนของผม ไม่ต้องตกใจนะครับ อันนี้ผมใช้ประจำประจำบอกเลยว่าคลิปเกือบทุกคลิปที่อยู่ในครูไอทีนะครับ ผมตัดโดยใช้โปรแกรมนี้แหละครับ วี เอ็น นะครับ มันดียังไงเราไปลองใช้กันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยคุณครูมองด้านล่างครับ มันจะมีรูปบ้านนะครับ มีรูปเครื่องหมายบวก มีเข็มทิศ แล้วก็มีรูปโปรไฟล์นะครับ ให้คุณครูกดไปที่เครื่องหมายบวกครับ พอได้หน้านี้แล้วนะครับ คุณครูคลิกที่แท็บสีฟ้าๆนะครับ เขียนว่า New Project เป็นรูปกรรไกรนะครับ กดเข้าไป พอกดเข้ามาแล้วนะครับ คุณครูจะสามารถเลือกภาพและวิดีโอได้นะครับ ก็จะมีค่า default ของโปรแกรมเนี่ยมันจะเลือกมาให้เป็นวิดีโอนะครับ คุณครูสามารถเลือกที่แท็บรูปภาพ หรือว่าทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ ทีนี้ผมจะเลือกเป็นทั้งหมด แล้วผมก็เลือกคลิปโดยการติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับ ผมจะเลือกไปทั้งหมด สอง คลิปละกัน อันนี้กับอันนี้นะครับ รวมแล้วมีภาพนิ่งหนึ่ง มีเป็นคลิปวิดีโอ สอง อันนะครับ กดที่ขวาล่างนะครับ ปุ่มเลข ปุ่มลูกศรนะครับ สีน้ำเงิน กดถัดไป โปรแกรมหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมครับคุณครู นี่แหละครับเป็นโปรแกรมที่ใช้งานง่ายที่สุดนะครับ เราสามารถเลื่อนคลิปซ้ายขวาได้แบบนี้แบบอิสระเลยนะครับ แล้วสังเกตดูนะครับลื่นมากๆนะครับ โอเค อันดับหนึ่งเรามาดูส่วนของรูปภาพกันก่อน ในรูปภาพเนี่ยพอเรากดนะครับ เราสามารถจัดการอะไรได้อีกเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะใส่ฟิลเตอร์ใส่เอฟเฟกต์ ฟิลเตอร์มีอะไรบ้างเราลองดูนะครับ เห็นไหมครับ จากรูปปกติ เราสามารถเพิ่มสีเพิ่มแสงเหมือนกับ เหมือนกับเราใช้ฟิลเตอร์ใน ไอ จี อะครับนะครับโอเค อันนี้ผมเลือก Original ละกัน ถ้าคุณครูเลือกฟิลเตอร์ที่คุณครูต้องการได้นะครับ คุณครูกดปุ่ม Apply นะครับรูปปุ่มรูปรูปเครื่องหมายถูก แต่นี้ผมไม่เลือกนะครับ ผมก็กากบาททิ้งไป ต่อไป Effect คืออะไร เอฟ เอ็กซ์ นะครับ เอฟ เอ็กซ์ ก็คือ Effect คืออะไร ก็คือเราจะให้ภาพมันอยู่เฉยๆ หรือว่าเราจะใส่ให้มันกระตุกกระติกเหมือนกับใน TikTok นะครับ อย่างเช่นผมเลือกเป็นอันนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมาประมาณนี้นะครับ ลองกดปุ่ม Apply ดู เราลองเล่นดูนะครับ กดปุ่ม Play เห็นไหมครับ มันก็จะมีลูกเล่นอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ดูน่ารักดีนะครับ เอฟเฟกต์ไปแล้ว ต่อไป Speed ถ้าเป็นตัววิดีโอเนี่ย เราสามารถตั้งค่า speed ได้นะครับ เห็นไหมครับ speed speed อันนี้จะไม่เหมือนกับโปรแกรมอื่นๆนะครับ เราสาเราจะสร้างเป็นเส้นไทม์ไลน์ ถ้าไทม์ไลน์ปกติสีเหลืองที่โปรแกรม default ให้นี่คือเป็นค่าปกติ ถ้าเราเลื่อนลงด้านล่าง อ่า แล้วเราลองดูนะครับ สังเกตดูว่าคลิปมันจะยานๆขึ้นนะครับ อ่า ลองเลื่อนข้างล่างเยอะๆเลย คุณครูจะได้เห็นภาพนะครับ อ่า เห็นไหมครับ พอเราเลื่อนล่างเสร็จสุดปั๊บเนี่ย โอ้โห ปกคลิปจะช้ามากๆ นั่นคือการลด speed นะครับ อ่า ลองลองใหม่นะครับ ผมจะเอาปกติมันก็จะค่อยช้า นี่นะครับ นี่คือความยืดหยุ่นของโปรแกรมคุณครูสามารถปรับได้หมดเลยนะครับ หรือถ้าคุณครูอยาก speed คุณครูเอาขึ้นนะครับ มันก็จะเร็วขึ้นแบบนี้นะครับ เมื่อครูตั้งค่าเสร็จร้อยแล้วครูก็กดเครื่องหมายถูก แต่นี้ผมขอกดเครื่องหมายปิดก่อนนะครับ ต่อไป volume อย่างที่ครูผมบอกครับว่าถ้าคุณครูใช้อุปกรณ์ iPad iPhone อัดหน้าจอแบบนี้ เสียงที่ได้ออกมาเนี่ยจะเบามากๆ คุณครูจะต้องใช้ volume ในการเพิ่มความดังของคลิปนะครับ นะครับ ต่อไป บี จี บี จี อันนี้เนี่ยเป็นการแทรกพื้นหลังบางบางครั้งเนี่ยเราอัดคลิปมาเป็นแนวตั้งนะครับ ถ้าเรากด บี จี เนี่ยเราสามารถแทรกภาพข้างหลังไปได้นะครับผมจะลองบวกไปหนึ่งภาพ อ่า เป็นภาพนี้ละกัน อ่า โอเค โทษทีนะครับคุณครู อันเนี้ยที่เราไม่เห็นเพราะว่าคลิปวิดีโอเนี้ยมันเป็น สิบหกต่อเก้า แล้วนะครับ แล้วรูปภาพอยู่ด้านหลังเนี่ยมันก็เลยไม่เห็นนะครับ ถ้าคุณครูอัดคลิปมาเป็นแนวตั้งเนี่ย มันจะเป็นภาพสวยๆเบลอๆเลยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวครูไปลองเล่นดูก็ได้อันนี้นะครับ border border ก็คือกรอบนะครับ เราจะเอากรอบสีอะไรก็ได้นะครับ ต่อไป duplicate duplicate ก็คือการ copy คลิปนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ลองกดดูเห็นไหมครับ จะมีคลิปเนี้ย สองอันเห็นไหมครับ อ่าผมลบออกก่อน ต่อไป Split นะครับ Split ก็คือการตัดคลิปเห็นไหมครับ พอเรากด Split ปั๊บคลิปจะแบ่งเป็นสองคลิปแบบนี้ นะครับ เราอาจจะลบส่วนนี้ทิ้ง โดยการกดปั๊บเรากด delete เห็นไหมครับ คลิปส่วนที่เราไม่ต้องการก็จะออกไปละ นะครับ ต่อไป crop ก็คือการเลือกเฉพาะส่วนนะครับอ่าผมจะ crop ให้ดู สมมุติอันนี้ผมจะเอาแค่ แค่ส่วนนี้ กดปุ่ม apply เห็นไหมครับ คลิปเราก็จะโดนซูมเข้าไปละนะครับอ่าผมย้อนกลับก่อนอ่าแบบนี้นะครับ ต่อไป สอง อันนี้ก็คือเป็นการ กลับด้านของคลิป อย่างเช่น คุณครูใช้กล้องหน้าของมือถือ นะครับ มันมันมันจะเป็นจากขวาไปซ้ายจากซ้ายไปขวาครูสามารถปรับได้เห็นไหมครับ มันจะ flip แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ flip ขึ้น flip ลง Reverse ก็คือการทำให้คลิปมันเดินจากหน้าไปอยู่ข้างหลังนะครับ ซึ่งมันจะแปลงคลิปเราไปเลย โดยปกติแล้วเวลาเราทำบทเรียนเนี่ย เราไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แล้วมันก็ค่อนข้างใช้เวลานานด้วยนะครับ อันนี้เป็นการจัดการ ทีนี้ โปรแกรมนี้คุณครูจะเห็นว่ามันมี layer ทั้งหมด ห้า layer ให้เรานะครับ ไล่จากล่างสุดขึ้นไปนะครับ ล่างสุดจะเป็นรูปเสียง นะครับ เราสามารถเปิดปิดเสียงได้ นะครับ อันที่สองก็เป็นคลิปของเรานะครับ อันที่สาม จะเป็นการเพิ่ม วิดีโอ รูปภาพหรือใส่สติกเกอร์ ถ้าคุณครูมีนะครับ อย่างเช่นบางบางคลิปเนี่ยเราต้องเบลอร์บางส่วนเราก็อาจจะหาสติกเกอร์มาปิด นะครับ โดย การใช้ที่ แท็บนี้นะครับ แท็บต่อไป Title ถ้าเรากดเข้าไปเนี่ยมันจะมีรูปแบบ Title ให้เรานะครับ Title ก็คือการใส่ ข้อความ นะครับเข้าไปอย่างเช่น ผมใช้เป็นอันนี้เห็นไหมครับ ก็จะมี Title อยู่ตรงกลาง ผมจะบอกว่า สวัสดี แบบนี้นะครับ เราสามารถแต่งสีได้ นี่ผมเอาสีนี้เลย แดงๆไปเลยนะครับ ปรับรูปแบบอักษรเห็นไหมครับ มันจะมีฟอนต์ให้เราเลือกอ่านี้เลือกรูปแบบอื่นก็ได้นะครับ อ่าเลือกสีเลือกอะไรได้หมดเลย เมื่อเสร็จแล้วกดปุ่ม Apply เห็นไหมครับ คลิปก็จะอ่า title ก็อยู่ตรงนี้ เราสามารถลากไว้ตรงไหนก็ได้ นะครับ แบบนี้ ต่อไปเสียงเราสามารถเพิ่มเสียงเข้าไปได้นะครับ แท็บสุดท้ายด้านบนสุดนะครับ เพิ่มเสียงเข้าไปได้ ลองดูเสียง Music นะครับ Music ตัวของโปรแกรมก็มีให้เราใช้เยอะเหมือนกันนะครับอ่าอย่างเช่นอันนี้ ถ้าสมมติคุณครูต้องการใช้ครูก็สามารถกด Use กดปุ่ม Apply ลองเล่นดูนะครับ เห็นไหมครับ คลิปของเราก็จะมีเสียง เสียงดังไปเราสามารถปรับลดได้นะครับ โดยการคลิกที่เสียงแล้วก็เลือกที่ volume เราก็เลือกลดลงไป ประมาณนี้กดปุ่ม apply อ่าลองเล่นดูใหม่นะครับ เห็นไหมครับ หรือถ้าคุณครูบอกว่าตรงส่วนของ title เนี้ยอยากให้ดนตรีมันดัง พอมาส่วนของคลิปที่มีเสียงเด็กพูดเนี่ยให้ดนตรีมันเบาลง วิธีการก็ง่ายๆเลยครับ ลากเส้นไทม์ไลน์มาในไว้ส่วนที่เราต้องการนะครับ กดไปที่ คลิปแท็บของเสียงนะครับ แล้วเราก็เลือกที่ Split รูปกรรไกรด้านล่างนะครับ ตอนนี้เสียงเราแยกเป็นสองเสียงแล้วครับ ทีนี้เสียงด้านหน้าต้องการให้ดังเราก็กดที่ volume ลองเล่นดูนะครับ นี่ตั้งแต่ต้นนะครับ เห็นไหมครับพอถึงส่วนที่เด็ก พูดเสียงคลิปเราก็จะเบาลง นะครับ อันนี้เป็นการใช้งานคร่าวๆนะครับ ซึ่งยังมีรายละเอียดปลีกย่อยอีก แต่ผมเชื่อว่าคุณครู เรียนรู้การใช้เครื่องมือส่วนนี้ไปเนี่ย ผมว่าคุณครูน่าจะ ใช้งานได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับ ทีนี้ โปรแกรมนี้การใช้งานมีแค่นี้ครับ พอเสร็จแล้วคุณครูก็กดที่ปุ่ม Export อยู่ขวามือบนนะครับ เลือก Export เสร็จแล้วกดที่ปุ่ม Export อีกหนึ่งครั้ง แบบนี้นะครับ รอให้โปรแกรมทำงานจนเสร็จ นะครับ โอเค พอ render เสร็จแล้วนะครับ คลิปของคุณครูก็จะมาอยู่ที่คลังภาพของเรานะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นคลิปนี้ นะครับ ลองกดเข้ามาดูก็ได้นะครับ เมื่อได้คลิปพวกนี้แล้วนะครับ คุณครูก็เอาไปแชร์ ไม่ได้คลิปมาแล้วนะครับ คุณครูก็นำไปใช้ได้เลย โปรแกรมนี้นะครับ ใช้ได้ทั้ง Android และ iOS นะครับ คุณครูสามารถนำไปใช้งานได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ